สวัสดีครับนี่ช่อง captain มันส์ดี วันนี้เรา เราได้ออกจากบ้าน แล้วก็วันนี้เราจะมาทำคลิป ตามติดชีวิตกัปตัน สิบสอง ชั่วโมง จะเป็นยังไงไปดูกัน
เราจะมาทำอะไรครับ
เราจะมาซื้อของครับ ครูสั่งครับ มา
ทำอะไรครับ
ทำสปาเกตตี้กับพิซซ่าครับมา
ไปเลยครับ
แต่พิซซ่าไม่ได้ทำนะครับ
เราก็ไม่รู้นะครับอยู่อ๋ออยู่นี่ ซื้อหน่อยอ๋อเมื่อกี้แม่บอกมาครับว่าอยู่ตรงนี้ จากตรงนั้นนะครับ เราเดินจากตรงนี้ นี่นี่ครีมพาสต้านะครับพาสต้าครีม แต่เราต้องดูหมดอายุด้วย
หมดอายุเมื่อไหร่ครับ ตรงข้างบนครับ
บน สองพันยี่สิบ
โอเคครับ ใส่แมสด้วยครับ
เดือนสามวันที่เก้า
ไป ไปหา ไปหาของอย่างต่อไป
ครับไปกัน สรุปคาโบนาร่าเดี๋ยวเราจะดูอีกทีนึงเพราะเราไม่มีพาร์เมซานชีสเดี๋ยวเรา ไปซื้อขนมกัน เอาไหนดี
ได้มายัง โอเค ไปห้างตัดต่อไปเลยครับ
ตอนนี้ครับ เรามาตามล่าพาร์เมซานชีสครับ
ที่ไหนครับ
ที่แมคโครครับ ตรงมาร์ค เบเกอรี่มาร์คครับ มันน่าจะใหญ่นะ เพราะว่าไม่เคยเข้าเหมือนกัน มันน่าจะใหญ่เหมือนกัน จะ
ไปดูครับ
ถ้าเกิด อยากดูครับ กดไลค์เยอะๆเลยนะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วย แล้วก็กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ จะเป็นยังไงไปดูกัน
วันนี้เราจะได้ไหมครับพาเมซานชีส
ได้
ไปเลยครับ
กระปุกค่ะคุณลูกค้า นี่ก็เป็นกระปุกใหญ่ค่ะ
เอาปุกเล็กค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลดราคาพอดีเลย
นี่เจอแล้วครับนี่ กระปุกสุดท้ายเลยครับ สุดท้าย นี่
ทีนี้เราจะทำอาหารเมนูอะไรครับ
คาโบนาร่าเหมือนเดิมครับ
โอเคครับกลับบ้านไปเตรียมกลับบ้านไปเตรียมของกัน
กับพิซซ่า บ๊ายบายเดี๋ยวกลับบ้านไปเตรียมกัน ใครอยากรู้ว่าส่วนผสมเนี่ยครับ ทั้งหมดคืออะไร ไปดูที่กัปตันเข้าครัวนะครับ แล้วเราก็ต้องใช้กระทะเพิ่ม เขียง มีด เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต้องทำครับ จะเป็นยังไงไปดูกัน
เริ่มทำอาหารกันเลยเนาะ แยกไข่ขาวไข่แดงกันอยู่ มีดบาดจริงนะลูกระวัง อันนี้เดี๋ยวแม่ไป
ตอนนี้ครับแม่กำลังจะไปธุระออกไปข้างนอกอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกัน นี่ไง สวัสดีก่อน สวัสดี สวัสดียัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเรียกถูกต้อง เก่งมาก
หัวขนม
ฮะ
นั่งนั่งนั่งนิ่งๆเสร็จแล้วนะครับ
มาดิกัปตันมาดิ ตัน
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม เอ้ย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
หมาชื่ออะไรครับ
บ๊ายบาย แพนด้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
ดูสิ
บ๊ายบา
มันไม่นั้นเลยมันไม่
ย